น เออ ไอ้สำเร็จก็จะกัดน้องนำโชค มึงเห็นไหมนั่นน่ะ ไอ้ตัวแย่งไม้น่ะ มันอีอานโน่น มันไม่ใช่นำโชค เออ เออ กัดตัวไหนก็ไม่ดูนะมึงนี่เนาะ นั่น นั่น น้องนำโชคก็ขอโทษ น้องนำโชคขอโทษพี่สำเร็จ นำโชคไม่ได้อยากแย่งไม้ เออ นำโชคอยากเล่นกับพี่สำเร็จเฉยๆ เออ นำโชคชอบหยอกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่ๆ ไม่อยากเล่นด้วย น้องนำโชคก็โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ตั้งแต่แม่ก็เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กเลยน้องนำโชคอะ เลี้ยงมาตั้งแต่เท่าน้องมึงบึกนี่แหละ เออ จนทุกวันนี้น้องนำโชคก็เป็นหนุ่มแล้วเนี่ย <laughs> เป็นหนุ่มแล้วก็ตัวใหญ่แล้วสีก็เปลี่ยนด้วยน้องนำโชค ตอนเล็กๆ ก็สีเขียว อ้าว พอใหญ่ขึ้นมามันก็เป็นสีแดงทีนี้ อ้าว เออ นั่น นั่น พี่สำเร็จก็จะเล่นกับน้องนำโชคแล้วทีนี้ เออ นั่น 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 น้องนำโชคก็อยากเล่นด้วยเหมือนกัน เออ นั่น น้องนำโชคอ้อนพี่สำเร็จ <laughs> ตัวใหญ่เป็นหนุ่มแล้วยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่ละมั้ง น้องนำโชคนะ อยากหยอกพี่สำเร็จนะ เฮ้อ เออ พี่สำเร็จก็ไม่สนใจ เอาทีนี้มึง เออ สำเร็จก็เล่นกับน้องหน่อยลูก สำเร็จเล่นกับน้องนำโชคหน่อย เออ น้องนำโชคอยากเล่นด้วยนะลูก เออ พี่สำเร็จ เล่นกับน้องนำโชคหน่อย เออ <laughs> นั่น นั่น <coughs> นั่น เออ พี่สำเร็จก็จะแย่งเอาไม้ไก่ย่างคืนทีนี้ เอา พี่อานเหยียบไปเลย พี่อานไม่ให้คืนทีนี้ <laughs> เอ้ย น้องหมาแย่งไม้ไก่ย่างกันค่ะเพื่อนๆ เออ พอถึงพี่อานแล้วไม่มีตัวไหนกล้าเอาหรอก พี่อานเก่ง เออ ไอ้สำเร็จก็ไม่กล้าแย่ง เออ ตอนไม้ไก่ย่างอยู่กับพี่สำเร็จ น้องนำโชคก็จะแย่ง เออ คราวนี้พอพี่อานแย่งไปแล้วพี่สำเร็จไม่กล้าแย่งคืนเลยทีนี้ เออ นั่น เห็นไหมล่ะมึง ทีนี้ไอ้สำเร็จมึง เออ มึงเก่งแต่ไอ้นำโชค มึงไม่กล้าเก่งกับอีอานเลยมึง <laughs> อีอานมันเก่งกว่ามึง <laughs> เฮ้ย น้องหมาฟังแม่พูดนะคะเพื่อนๆ เออ แม่พูดไปเขาก็ฟังแม่ไปด้วย เขารู้ค่ะ แสนรู้มากเลยน้องหมา น้องหมาก็อยู่กับเรามานานแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ 2 ปีแล้วมั้ง <laughs> เออ ก็อยู่ทนอยู่นานมากเลยน้องหมา 2 ปีแล้วเนี่ย เออ พี่อานกับพี่สำเร็จ แล้วก็พี่ตาน้อยนี่อยู่นานมากเลย ก็แข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรง เขาไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะ ไม่เคยไม่สบาย สุขภาพแข็งแรงดี ก็เป็น นั่น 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 ไปดูน้องคอลอ ไปดูน้องคอลอ เอา เอา มึงจะปีนขึ้นมาแล้วน้องคอลอทีนี้ เออ จะปีนขึ้นมาทำไมน่ะลูก แล้วจะปีนขึ้นมาทำไมหึ เออ